สวัสดีครับผม ตอนนี้พ่อดินพาเที่ยวนะครับผมน้องตินเพิ่งตื่น เราจะพาเพื่อนๆไปทานข้าวกันที่ร้านข้าวใหม่ปลามันนะครับผมอยู่ที่อัมพวาสมุทรสงครามนะครับลองตามพ่อดินมานะครับว่าร้านนี้มันมีอะไรกินบ้างแล้วร้านเป็นยังไงนะครับน้องตินยังไม่ตื่นเหรอ ง่วงโอ้โหดูหน้าดูหน้าโอ้หน้าแย่เฮ้ยแม่ไปเข้าห้องน้ำ เฮ้ยไม่เงียบจังเลย ธรรมชาติสุดๆ โอ้ยมันมีตรงนี้ด้วยนี่หว่า ว่าทำไมมันเงียบจังวะ นี่ไง คนคึกคืนตรงนี้ไง โอ้ตรงทางเข้าเขาก็มีของขายด้วย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในร้านแล้วนะครับ และนี่คือเมนูอาหารของเขานะครับ เมนูอาหารแนะนำมีเยอะแยะเลย มีปลาทูทอดน้ำปลา มีปูมีสารพัดเลย ส่วนปลาเดี๋ยวเขาก็จะจับจากข้างล่างเนี่ย
ไม่ใช่จ้า
<laughs> มาให้กินเป็นปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย น้องตินกินไหมข้าวเที่ยง กินปะไม่กิน กินไม่กิน
บอกแล้วว่ากิน
โอเค นี่นะครับผมเราก็สั่งอาหารไปก่อน2อย่างนะครับ เพราะเรายังไม่รู้จะสั่งอะไร นะครับ อาหารแนะนำนะครับ ที่เขามีก็หลายอย่าง แต่ว่าเราลองเป็นแกงรัญจวน กุ้งนะครับ กุ้งสดนะครับ จริงๆมันมีปลากระพงด้วย แต่เราเอากุ้งเพราะว่าเราเอาเป็นฉู่ฉี่ปลากระพงอีกหนึ่งที่ไปแล้วนะครับ
นี่คือหลอดเหรอ
แล้วก็เรามา3คนนะคุณแม่ ฮะ
เออว่ะฮะ
คุณแม่เรามา3คนเนี่ยเราสั่งทั้งหมด
สามอย่าง
3 อย่างอีกอย่างเป็นอะไร เมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ปลาทู
ปลาทู
ทอดกระเทียม
ถ้าตามเมนูมันคือปลาทูทอดน้ำปลาแต่เนื่องจากเราเป็นคนชอบกินกระเทียม
ใช่
แล้วก็ขอเขาว่าเอาเป็นปลาทู
กินกระเทียม
ทอด
กระเทียมแทน
เอากระเทียมโรยมาได้ไหมน้องบอกว่าอ๋อเอาอย่างนี้ไหมพี่เดี๋ยวปกติแล้วจะต้องเป็นปลาทูทอดน้ำปลามันจะมีน้ำราดน้ำออกหวานๆเค็มๆแล้วเอาเป็นอย่างนี้เดี๋ยว น้องแยกน้ำที่ราดมาให้แล้วก็ แยกกระเทียมเจียวมาให้
ตามนั้น
เออ
น้องตินจะได้กินปลาเยอะๆอะไร
นี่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  นี่นี่นี่หลอดหลอดหลอด
หลอดทำไม
หลอด
หลอดทำไม
หลอดเขาเป็นไม้เธอฉันก็เถียงลูกว่าเอาอันไม้จิ้มมาหลอกมาดูดน้ำได้ยังไง
อุยตายมันคือหลอดล่ะ
มันคือหลอด
เราก็คือนึกว่าไม้เสียบหมึก
ฉันฉันก็ บ้าจริงทุกอย่างก็ทำด้วยไม้
คุณพระ มื้อเนี้ยเสร็จพี่แน่ไอ้พวกเนี้ย มากันเพียบเลย และตอนนี้นะครับผมอาหารก็มาแล้วไวมากไม่ถึง10 นาทีเลย
ไวมาก
มา2อย่างเลยสุดยอดเลย
จริง
โอ้โห จัดไปจัดไป เลย
อืม
แป๊บนึงเนาะ
แกงรัญจวนเมนูแนะนำ
เมนูแนะนำครับ
ใช่
อ่ะเรามาลองกินกันเลยดีกว่า อันนี้เมนูอะไรครับคุณแม่
อันไหนอันนี้เหรอ
เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมฉู่ฉี่ปลากระพง
อ่ะ ชูชีปลากระพง ฉับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดแล้วเมื่อกี้ตักอะไรไป
อันนี้
แนะนำอะไร
เมนูแนะนำ
เฮ้ย
อ่าแกงรันจวนแกงรันจวนเขามีเลือกเนื้อปลากระพงหรือกุ้ง
แกงรันจวน นี่ในหม้อนี่ อ่า
อันนี้กันเป็นแกงรันจวนกุ้ง
ใช่รันจวนกุ้ง
ชิมแล้วอร่อยมาก
เชอร่อยมาก จริงปะเนี่ย
จริง
จริงปะเนี่ยไม่ได้โกหกนะ
จริง จริง
เดี๋ยวลองบ้างดิ
อืมเอาเลย
ไหนน้องตินน้องตินกินอะไรครับ จูจีปลากระพงไหนอร่อยไหม จริงปะเนี่ยไม่ได้หลอกคนดูนะ
มันโม่
โอ้ยนี่ไม่รอเลยสโตกเต็มที่ หืม เผ็ดใช่ไหมโอ้แต่มันเผ็ดไงซูชิมันก็ต้องเผ็ดอยู่แล้ว
เมื่อกี้ บอกไม่เผ็ด
อ๋อ
ห่อกลับบ้านนั้นเนี่ย
ปลาทูทอดน้ำปลา
อืม
เมื่อกี้น้องบอกว่าเดี๋ยวแล่มาให้ราดกระเทียมด้วย
อืม
อันนี้ไม่ได้แล่แต่ไม่เป็นไรกินได้
โน กินได้
แต่อยากรู้ว่ารสชาติมันจะ เสียแค่ไหน เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ปลาทูเสียนะ
ไม่ใช่มันจะเจี๊ยบอะเจี๊ยบเจี๊ยบแค่ไหนอะ
เป็นปลาทูทอดน้ำปลา อืม
มาดูมา
ไง
โอ้โหเห็นข้าวกับปลาทูนะ ใส่ซีฟู้ดซะหน่อย
อืม
มาเต็ม
อืม
ชูชีปลากระพงมาแบบชิ้นๆ
อืมอืมเป็นไง เป็นไง
แกงรันจวน
เป็นไง
แม่งอร่อยทุกอย่างจริงอร่อย
จริง
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย confirm
จริงอ่ะ เยี่ยม เป็นไงน้องตินผิดหวังไหมสำหรับอาหารที่นี่ ไม่ผิดหวังเลยนะ อร่อยกู๊ดอร่อยกู๊ด ทำไมเผ็ดเหรอ
เอ๊ะ
โอ้ยคุณแม่กินไม่หยุดมือ
เป็นมากค่ะ
แสดงว่าอร่อยจริง อะไรน้องติน
ปลาเป็นไงปลาเป็นไง
ปลาเป็นไงปลาจานนี้เป็นไง เอ้า
เฮ้ยโอ้
โอ้ตกใจหมดนึกว่าไม่อร่อย
อันนี้ใช่ไหมปลากระพง
คือจานนี้น้องตินกินคนเดียว
เลิฟเลย
เกือบหมดเผ็ดไหม เผ็ดจี๊ด
เผ็ดแต่เผ็ดแต่
เผ็ดสูตร
เผ็ดแต่ เจอ แต่มันอร่อยนะมันอร่อยมาก
<coughs> อะไรนะคุณแม่มันอร่อยมาก
มันอร่อยมาก
อร่อยมากจนต้องห่อ
ฉันต้องห่อไปฝากคน
ไปฝากคนที่บ้าน
อยากให้คนที่บ้านได้ลองชิม
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงนะครับ
อร่อยจริง
เมนูนี่เลยแกงรัญจวน แล้วจริงๆอันเนี้ยสุดยอดเลย กระพง
อืม
ชูชี
อืม
สองเมนูนี้นะใครมา
ไม่ผิดหวังเลยถ้าสั่ง
ใช่ใครมานี่ต้องสั่งแน่นอนส่วนอันเนี้ย
อันนี้จริงๆอร่อย
อร่อยแต่เราที่
แต่ว่าเราคิดว่ามันแล่มาแล้วมันง่ายต่อการกินอันนี้มันยากต่อการกินนิดหน่อยเรากลับไปนั่งแทะที่บ้าน
ไปนั่งแทะที่บ้านดีกว่าน่าจะสะดวกใจมากกว่า มันอร่อยครับ
อืม
กลับไปแทะที่บ้าน ก็สำหรับร้านนี้นะครับผมเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับร้านจะอยู่ติดกับถนนเพชรเกษมเลยอะเข้ามานิดเดียวจากถนนเพชรเกษมเนาะไม่ได้อยู่ในตัวอัมพวานะมันอยู่ในอัมพวาแหละแต่ยังไม่ได้เข้าไปในอัมพวา <laughs> มันอยู่ตรงถนนเพชรเกษมก็คือ
เอาง่ายๆจับ GPS มา
ขาลงใช่จับ GPS ง่ายกว่าก็คือขับมาจากกรุงเทพอ่ะนะเลยรู้สึกจะเลยปั๊มไอ้ปตท.ปั๊มอะไรนะเลยสะพานอัมพวาไปก่อนนะแล้วก็จับ GPS เดี๋ยวเจอเลยหาง่าย แล้วตอนนี้นะครับเราก็เรียกน้องมาทำการห่ออาหารแล้วแล้วก็จะเรียกเช็คบิลด้วยเดี๋ยวลองมาดูว่าราคาเท่าไหร่สำหรับมื้อนี้เรากินไปนะครับ
นี่คือรายการ พ่อดินพาโฮ
ห่อทุกอย่างทุกมื้อ
ไม่
กินไม่หมดสักมื้อ
หมด
สั่งมาทำเพื่อ มีหนึ่งตัวที่หัวมันขาวๆหน่อยอะน้องเตน ตอนนี้ไปอยู่ในชูชีแล้วอะ <laughs> น้องตินกินไปแล้ว เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ไปได้เวลากลับบ้านกันแล้วทุกคน โอ้ ข้าวใหม่ปลามันเลสรอง ขอหนึ่งเพลงตืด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  แล้วตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วเนาะโอเคสำหรับร้านนี้ข้าวใหม่ปลามันถูกใจถูกปากกันทุกคนทุกท่านใช่ไหมคุณแม่ เยี่ยมแนะนำเลยน้องตีนแนะนำไหม ให้กี่คะแนน10 คะแนนเต็มเลยไหมร้านนี้ ข้าวใหม่ปลามัน
ให้10ไปเลย
ให้10เลย10เต็ม100อร่อยใครแวะได้
10เต็ม 100
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> 100เต็ม100 10เต็ม10โอเค ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม
ไลค์แชร์ subscribe กดกระดิ่งแล้วการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
อะไรวะ
พูดอะไรวะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แจ้งเตือน โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปกินแบบนี้เราจะหามาให้อีก โอเค พ่อดินพาเที่ยวครับ พาเที่ยว กินอะไรวะเนี่ย
ขาหอม